แม่ใกล้บ้านเรามากเลยเนี่ย อะไรวะ
สวัสดีค่ะ เล่าให้เพื่อนฟังในวันนี้จะมาพูดถึงกระแสดัง ดิวอริสรา ที่ถูกแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยการจุดประทัด 200 นัดในยามวิกาล จนทำให้คนอื่นเดือดร้อน และเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในขณะนี้ค่ะ
แม่ใกล้บ้านเรามากเลยเนี่ย อะไรวะ
เรื่องราวเกิดมาจากแฟนหนุ่มเซบาสเตียนลี ได้จุดพลุเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับแฟนสาวอย่างดิวอริสราจำนวน 200 นัด เวลา 4 ทุ่มของเมื่อคืน ที่โรงแรมศาลาบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจุดพลุแล้วก็กลับถูกประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงออกมาต่อว่าอย่างหนัก ว่าสิ่งที่เขาทำกันคือการทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เพราะ 4 ทุ่มคือยามวิกาล และพลุจำนวน 200 นัด ไม่ใช่สิ่งที่เล็กน้อย ทำให้หลายๆคนตกใจ และมีอีกหลายๆบ้านที่สุนัขหนีหายออกจากบ้าน เนื่องจากกลัวเสียงประทัด และมากไปกว่านั้นก็ยังมีหลายบ้านที่มีผู้ป่วยโรคหัวใจ คนแก่ และเด็กที่ได้รับผลกระทบจากการเซอร์ไพรส์วันเกิดในครั้งนี้ค่ะ หลังจากที่กระแสวิพากษ์วิจารณ์กระจายออกเป็นวงกว้าง จนแฮชแท็กดิวอริสราขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของไทย จึงทำให้สาวดิวออกมาเคลื่อนไหวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ โดยเขาได้บอกว่า ต้องขอโทษด้วยนะคะที่รบกวน จากที่ทราบมาคือทางคุณเซฟได้ทำเรื่องขออนุญาตที่ทำการปกครองอำเภอบางปะอินเรียบร้อยแล้ว ส่วนพลุเท่าที่ดิวเห็นคือจุดกลางน้ำ แต่ในส่วนบริเวณใกล้เคียงก็มีเจ้าหน้าที่คอยสแตนบายเพื่อความปลอดภัยนะคะ ต้องขอโทษอีกครั้งหากไปรบกวน แต่อยากให้เข้าใจว่าถ้าไม่ได้รับอนุญาตจริงๆ ดิวเชื่อว่าคุณเซฟคงไม่จุดแน่นอน จากนั้นดิวอริสราก็ยังได้ย้ำอีกครั้งว่า ขอโทษที่ได้จุดพลุกลางแม่น้ำและคงไปรบกวนใครๆ ในช่วงเวลา 21:56 น.ถึง 21:59 น.เป็นเวลา 3 นาทีนะคะ แต่เท่าที่ทราบมา ทางเขาก็ได้มีการขออนุญาตอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว น่าจะคิดไตร่ตรองและใช้สมองประมาณหนึ่งแล้วล่ะค่ะ 5 ทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะ ฝันดีค่ะ มากไปกว่านั้นทางดิวอริสราก็ยังได้ลบคอมเมนต์ที่โดนต่อว่าอีกด้วยค่ะ และสุดท้ายแฟนหนุ่มอย่างเซบาสเตียนจึงได้ออกมาลงหลักฐานในการขออนุญาตในการจุดประทัดว่าตนนั้นไม่ได้ทำผิดกฎหมายอย่างแน่นอนค่ะ แต่ถึงแม้ทั้งคู่เนี่ยจะลงหลักฐานหรือว่าอธิบายว่าตนนั้นไม่ได้ทำผิดกฎหมายแต่อย่างใด แต่ก็ยังไม่วายค่ะ โดนชี้ถึงเรื่องจิตสำนึก ว่าทั้งคู่ควรจะมีจิตสำนึกและมารยาทในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมให้มากกว่านี้ เพราะการกระทำในครั้งนี้ แม้ทั้งคู่จะเสียเงินไปมหาศาล แต่หากทำให้คนอื่นเดือดร้อนมันก็ไม่ใช่ผลดีค่ะ เราก็ต้องมาติดตามชมกันต่อไปนะคะว่า เจ้าของวันเกิดอย่างสาวดิวอริสราจะทำอย่างไรกับคำวิพากษ์วิจารณ์นี้ค่ะ สำหรับวันนี้เล่าให้เพื่อนฟังก็ขอลาไปก่อน สำหรับใครที่อยากจะให้เล่าข่าวไหนให้ฟัง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ